สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องทองคูณชุมพลของเราครับวันนี้มาสุดหล่อประจำทีมครับผม นี่เลยครับยังแต่งตัวไม่เสร็จนะครับสำหรับทองคูณครับเหลือแว่นครับผมวันนี้ยังไม่ได้ใส่แว่นสายตาครับนี่ก็คุณยายสมนึก60 ปีครับ แล้วก็นี่พังมะนาวนะครับผมแล้วก็นี่ก็ พายทองคำครับเป็นทีมงาน
มายืนแถวกันหน่อยเร็วยืนแถว
อ้าวถุงทองถุงทองมาเข้าแถวหน่อยถุงทองแล้ว
ยืนนี่เลย
เอาเข้าใกล้พี่เขาหน่อยเนี่ยโอ้โหสุดหล่อสวัสดีครับก่อนแล้วสวัสดีครับเสียงหล่อก่อนแล้ว
ที่เลย ปางสูงมาหาท้องคูณเร็ว
นี่เต้าอ้วนของเราครับผมนี่เต้าอ้วนของเรา
มัน ปานปางกลัวทอง
ดู
นั่นนะไปยืนไกลๆมะนาวไหมฮะข้างมะนาวเลยไปยืนตรงกลางข้างมะนาว
โอ้โหมาดูความน่ารักน่าเอ็นดูของ พี่น้องของเรานะครับผมดูครับเต้าอ้วนเราแน่นอนที่สุดเลยครับผมนี่ก็
เอาอยู่นั่นก็เอาอยู่นั่นแหละ
มะนาวกับทองคำนะครับผมนี่ก็ถุงเงินครับ วันนี้ก็ได้ มารับแห่งานที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดครับอำเภอศรีสมเด็จนะครับ
เตรียมพร้อมแล้วนะครับผมตอนนี้บรรยากาศเตรียมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยว
ติดต่อสนใจทีมงานทองคูณชุมพลของเราได้นะครับผม
โอ้บรรยากาศก็เย็นดีนะครับ
ช้างญาติพี่น้องกันทั้งนั้นเลยครับผม
ก็เย็นดีมากเลย
ครับผมนี่ดูตาอ้วนของเราก็อยู่นี่แหละครับอยู่ใกล้ๆยาย
อันถึงท้องคูณไหมอัน
น่ารักกันนะครับผม วันนี้ก็
สร้างไอ้
อย่าลืมนะครับผม
<laughs> สร้างสีจ้อยนะโอ้ยตัว
ครับอย่าลืมติดตามนะครับผมก่อนจบคลิปวันนี้ก็ฝากกดติดตาม
ฟ้านมันจะได้ใหญ่แค่ฟ้านไหม ฟ้านจะได้ตัวใหญ่แท้
กด subscribe ให้น้องทองคูณด้วยนะครับผมจะได้เวลามีคลิปดีๆจะได้มีกระดิ่งแจ้งเตือนครับสวัสดีครับ